สวัสดีครับ วันนี้มาแกะพัสดุนะครับ ส่งมาจากเชียงรายแม่สายนะครับ คนนี้แพะแทบจะเรียกว่าไม่ได้แพ็คอะไรมาเลยนะครับ <laughs> ฟังเสียงครับ ฟังแล้วสยองครับ ว่าจะเป็นรอยหรือเปล่าอ๋อเขาหลุดออกมานะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ เจดีย์สถานนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นโค้ดล่างนะครับ พระโค้ดล่างจะมีจานนะครับ นี่นะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่นะครับ นี่สภาพอย่างนี้หลักพันนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ผมเคยลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าดำๆนะครับ สองสามหมื่นนะครับ อ่า ถ้าเปิดเปิดอย่างนี้นะครับ หลักพันนะครับ นี่คือ สวยกับไม่สวยเนี่ยมันราคาต่างกันเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าพระร้อยเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นแล้วยี่แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะ อ่า สองหมื่นหก สองหมื่นห้า อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ อาจจะเหลือแค่สองหมื่น หมื่นแปดนะครับ หายไม่ได้เทียบ เทียบเป็นแบบนั้นนะครับ เหรียญนี้ดูแล้วจากรูปจากนี่คือแท้นะครับ ดูง่ายนะครับ ถ้ามีจานนะครับ ใครมีนะครับ รับเช่านะครับ นี่ส่งมาจากแม่สายเลยครับ เดี๋ยวจะโอนเงินให้พี่เขานะครับ พี่เขายังมีพระอีกหลายองค์ครับ เดี๋ยวจะแบ่งให้ นี่ซื้อขายครั้งแรกนะครับ ให้พี่เขาส่งพระมาก่อนนะครับ อยู่ไกลแค่ไหนก็รับเช่านะครับ ขอให้ดูแล้วถูกใจนะครับ ราคาโอเคไปกันได้ ส่งมาได้เลยนะครับ แท้โอนเงินให้นะครับ ดูแล้วไม่ชอบส่งคืนให้เลยนะครับ แต่ก็มีหลายท่านดูไม่ชอบปุ๊บก็เอาให้ผมเลยนะครับ ผมก็เก็บไว้หลายองค์นะครับ องค์ที่ไม่แท้นะครับ บางทีพิจารณาจากรูปดูแล้วแท้นะครับ แต่เวลามาถึงตัวจริงปุ๊บ อ้าว ไม่ดีนะครับ ค่อนข้างจะเก๊ได้ดีนะครับ สมัยนี้พระ อืม เอาเป็นว่าดูชอบแล้วกันนะครับ ชอบกับไม่ชอบนะครับ ชอบได้เงินนะครับ ไม่ชอบไม่ได้เงินนะครับ ส่งคืนให้นะครับ ส่งคืนให้ปุ๊บจะเอาไปขายใคร ส่งให้ใคร แล้วเขาดูชอบได้เงินก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าผมพลาดนะครับ โอเคนะครับ ส่งรูปมาได้ที่ ไลน์ ดี เอส ไอ จี ยู เอ็น นะครับ ซี เอ็ม นะครับ เอส ไอ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะ ห้าตัวนะครับ ขอบคุณครับ